ได้ยินพี่เขาบอกว่าใส่ใจก็เลยว่าถ้าใส่ใจได้แต่มองนะคะ แต่ถ้าใส่มองได้ทั้งป่าเด้อ
อ๋อ เออ ได้ที่เด็ดเนาะ เออ ผู้ใดเนาะถ่ายได้ที่เด็ดที่
อะไรนะ
เออ โอ้ย
โอ้ย แก้ว
เพื่อนนี่
แก้วพี่ โอ้ย
งวดนี้เพิ่นบอกว่า งวดนี้เพิ่นบอกว่า แต่ว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อน สำหรับสายวิ่งสายรูด
เอา คนสุรินทร์ทีวี เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ค่อยถาม
วิ่ง 1 บนวิ่ง 8 เพิ่นให้มา
เออ ครับ ผมสนับสนุนซ้ำนี่แหละครับ ผมบ่มีหยังสนับสนุนหลายหรอกครับ เออ ครับ ผมสนับสนุนซ้ำนี่แหละครับ ผมบ่มีหยังสนับสนุนหลายหรอกครับ เออ ดิ โอ้ ครับ
ท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ไปแอบดูครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์เยอะมากเลยครับวันนี้นะครับ เรามาที่ศาลหลักกิโลนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูนะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ไปดูกันนะครับ
คนขยัน
เออ เพิ่นคนขยัน
อยู่บ้านไม่ทำนะ
อันนี้อยู่บ้านไม่ทำ คนเนี้ยนะ
ไม่ทำ
ใช่นะ
มานี่ทำ
เอ้ย
ทำเพื่อ FC เลยนี่
ทำเพื่อ FC
นี่
ปกติก็ไม่เคยอยู่บ้านอยู่แล้ว ปกติไม่เคยอยู่บ้านอยู่แล้ว
ไม่เคยอยู่
เออ ไม่เคยอยู่
น้อยอยู่ใหญ่แบบเนี้ย อยู่น้อย
อยู่น้อยๆ แต่เอาใหญ่ๆ
ใหญ่แบบนี้เลยเนี่ย
โอ้ย <laughs> อันนี้ซุ้มนะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นซุ้มของยูทูบเบอร์ครับ ที่ว่ามาแอบลักนอนลักงีบกันนะครับ เฮ็ดงานครับ ถ่าย
เตรียมไว้ให้
อ๋อ อันนี้เตรียมไว้ให้ ดีดี
น่าจะเป็นทางอาจารย์ยา
มา ผมเลยเอามาปลูกไว้ให้
อ๋อ รู้ อะไรนะ
รู้ว่า
คนสุรินทร์ทีวี
ใช่
รู้ว่า
น้องเก๋จะมา
คือมนทการ มนทการ น้องมนทการจะมา
น้องมนทการ
ก็เลยมาทำที่ให้เขานอน
เออ เออ
เอาอกเอาใจเขา
เอาใจเขา
จะเอาคะแนน
เอาคะแนนเสียง
จะเอาคะแนนจากทางนู้น
ครับ
โอ้ เนาะ
แต่ว่าให้น้องนอนตากฝน เมื่อวานนี้มาถึงฝนตก
อ๋อ ถึงว่าไข่ๆ เนาะ
เลยไข่ เบิ่งมื้อนี้ ฮู้ว่าตากฝน
ว่า ฮู้ว่าตากฝน โอ้ย ฮู้ว่าตากฝนก็เอามาอีก โอ้ย คือเป็นคนที่ดีแท้ โอ้ คนสุรินทร์ทีวีเป็นคนดีแท้ โอ้ย
ดีแฮงครับ
ดีจังซี่ ไว้ใจได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ เออ เป็นคนใส่ใจจังซี่ ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ก็ดีนะครับ ก็แซวๆ กันเช้าๆ แซวๆ กันย่อยอาหารกันนะครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าใส่มองได้ทั้งปลานะคะ
อะไรนะ แถวไหน แถวมนตการเขา ได้ยินเสียงมาเมื่อกี้ มนตการพูดอะไรนะ
ไม่ เมื่อกี้พี่ได้ยินพี่เขาบอกว่าใส่ใจ ก็เลยว่าถ้าใส่ใจได้แต่มองนะคะ แต่ถ้าใส่มองได้ทั้งปลาเด้อ
อ๋อ
ไม่ดีได้ทั้งใจ
ได้ทั้งใจ โอ้ ดอก เออ
เขาได้ว่าไอ้ เขาได้ที่เด็ดดีแท้
เออ ได้ที่เด็ดดอก เออ ผู้ใดดอกถ่ายได้ที่เด็ดที่
อะไรนะ
ใส่ใจได้เออใส่อะไรนะ
ไม่ใช่ ใส่ใจได้แค่นี่บ่
เออ
ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่ใจได้แค่มอง
ถ้าใส่มองได้ทั้งปลา
เออได้ทั้งปลาแถมได้ใจน้ำเออ
ใจพ่อ
เอาเจ้าก็เฮ็ดพากันเฮ็ดเอาใจเพิ่นตัว เออนี่ไปเบิ่งไม้กันสันเพิ่นก่อน ฮะ
มันหมดแล้ว
หมดแล้วบ่ บ่ไปลักเบิ่งไม้กันสันเพิ่นนะครับ ผู้เฒ่าผู้เฒ่า สวัสดีครับ เราทิดกันครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้สบายแท้เนาะ
ครับผม
พ่อใหญ่สบายเนาะ
ครับ
แล้วมื้อนี้บ่ได้ออกงานไปไสติ
ออกครับ
ออกไปไสอยู่ ออกมามื้อนี้ทีเดียวติ
ครับ
โอ้ยสิรับงานมารับงานมานี่
ครับ
รับจักหมื่นครับ มาทางนี้ รับอยู่โอ้บ่ปากติ
บอกว่าได้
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 โอ้ก็ผม อันนี้กระเป๋าผู้ใดครับ
กระเป๋าแม่เฒ่า
กระเป๋าแม่เฒ่า
แม่เฒ่าเอาของมาฝาก
โอ้เอาของมาให้ มีหยังนำครับ ขอเบิ่งได้บ่ครับ ขอเบิ่งได้บ่
อุปกรณ์ถ่ายทำ
อ๋ออุปกรณ์ไทยทำโอ้ยงานขอเบิ่งเพิ่นนะครับ ขอเบิ่งเพิ่นจักหน่อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนั้นลำไยแม่เฒ่าเอามาฝาก
นะครับ อู้หนักแท้หนักแท้ลำไยขอ ลักกินลำไยจักหน่อยได้บ่
ได้กินเลย
ผมขอลักกินลำไยจักหน่อยได้บ่
โอ้บานี่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมสิขอลักกินลำไยได้บ่
ได้นี่เหลือแต่หน่วยน้อยๆ
โอ้ยได้อยู่เนาะลำไยเพิ่นเนาะโอ้เป็นตาแซ่บเด้อครับผู้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีแก้วน้ำเด้อนี่
<laughs> บ่แม่น
โอ้มีกินน้ำมีกินติดแก้วน้ำเด้อนี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเป็นตา
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเปรี้ยวปากเด้อนี่เปรี้ยวปากเด้อเนาะ
นั่นแล้ว นั่นน่ะไม้กันสั่น
โอ้ยไม้กันสั่นโอ้ยมือไม้กันสั่นแล้วมันสิกินได้กันอยู่บ่พี่
เอาได้
ฮะ หรือว่ากินหมากนี่หมากนี่กับอันนี้มันสิเข้ากันบ่
แท่งแล้ว
บ่แม่นมันห่อนติ
นี่ขนม
อ๋ออันนี้ขนม อันนี้ขนมโฆษณาขนมให้เพิ่นดิโอ้ ติ35 บาทโอ้นะครับ แต่ว่าผมมักอันนี้นะครับ แต่ว่าลำไยเพิ่นหลายหลายนะครับผมแม่พี่น้อง
มักไม้กันสั่นบ่
หลายโพดนะ หลายนี่ โอ้นะครับลำไยเพิ่นหลายนะครับโอ้หลายโพด อ่ะผมขอในเด้อผมขอเสียงเนี่ยเนาะ
ฮะ
หูสึกว่าสั่นเออ
ว่าไม้กันสั่นนี่จับดูแท้
ผมหูสึกว่าสั่นนี่ เออหูสึกว่าสั่นนี่ครับ
เอาไปใส่ก้นก็ได้
อ้าวผู้ใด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 นี่ สั่นแล้วบ่ ฮะ
เออนี่สั่นแล้วเออเอาไปใส่ก่อน
สั่นแล้วบ่ ฮะโอ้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 แก้ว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 
โอ้สั่นแฮง
โอ้ยบ่มีหยังเด้อครับพ่อแม่พี่น้องหาแก้วว่าพ่อ
เอาไว้ก่อนสั่น
เอาแก้วไว้ก่อนเสียงไว้ก่อนเสียงไว้ก่อน
เหียแตก
เหงื่อแตกเว้ย
ถือกันมาเลยได้มันเห็นกันมาเลยน้ำลายแตกได้เลย
เอา ไอพี่สมุดนำเด้อ
ให้ผมน้ำ
เออให้ผมนำเนี่ยอะ
ไม้กันสั่น
แม่ย่ายเขาบอกว่าแม่ย่ายเพิ่น บอกแม่ย่ายเพิ่นเออฝากมาให้รับงานซ้ำนี่เลยเนาะ มื้อละขวด
ครับ โอ้ย
<laughs> แม่นบ่
บ่
บ่ อ๋อ รับ
ค่าตัวมาสิหน่อย
ค่าตัวมันสิหน่อย
มันต้องมื้อละลัง
โอ้ มื้อละลัง สิไหวบ่ครับ
ผู้จ่ายค่าตัว
อ๋อ นี่ผู้จ่ายค่าตัว ผู้จ่ายค่าตัว <laughs> มื้อจักจังใดอะ
มื้อละขวด
มื้อละขวด อ๋อ ขวดน้อย ขวดใหญ่
ขวดน้อย ขวดน้อย
ขวดน้อย โอ้ นะครับ เป็นการตะม่วนกันนะครับ คุยแซวกันซุมื้อนะครับ แต่ว่าบ่แม่นของเพิ่นดอกครับ บ่แม่นของเพิ่นดอก เพิ่นก็บ่ฮู้ผู้ใดเอามาแขวนไว้นะครับ มันก็ได้มุมได้ฉากพอดีนะครับ นี่เพิ่นก็นี่ จอมปลวกเพิ่นก็ย่างหาแต่มองจอมปลวกมองดีๆ เดี๋ยวเพิ่นก็นอนไปนอนมาก็ฝันเลย ได้เลขมองนี่อีก โอ้ พ่อเฒ่านี่ พ่อเฒ่านี่บ่ธรรมดาเด้ครับ มีลูกสาวบ่
ลูกสาว ฮะ
ฮะ
ต้องคือถามถึง
มีลูกสาวบ่
บ่
บ่ บ่มี
บ่
บ่มีหรือจังใด
บ่มี เมียก็บ่มี
ลูกสาวโตจักกี่ขวบล่ะ
บ่มี
บ่มี อีหลีติ
เมียก็บ่มี ลูกก็บ่มี
โอ้ย ลูกก็บ่มี เมียก็บ่มี
โสด
อ๋อ
บวชเพิ่งสึกมานี่
อ๋อ แล้วสิว่าจังใด <laughs> เว้าว่าแม่เฒ่าฝากของมา ว่าเจ้าโกหกเอฟซีข่อยตินี่
บ่แม่น
ฮะ โอ้ย บ่ได้ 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 โกหกจังซี่บ่ได้เด้
บ่แม่นแม่เฒ่า
บ่แม่นแม่เฒ่า
บ่แม่น
อ๋อ อ่ะ โอเคเด้อ ถ้ามีลูกสาวนี่ข่อยสิหาผู้บ่าวไปให้
มื้อนี้เพิ่นมานำ
มื้อนี้เพิ่นมานำ
อยู่ไสล่ะ
อ๋อ โอ้ นี่ ไก่ก็มีเด้วยครับ หลัก
กินข้าว กินข้าว
เดี๋ยว เหรอ หยัง เขาเป็นหยัง
สนับสนุนโดยคุณสุรินทร์ทีวี
โอ้ย คนสุรินทร์ทีวีเขาเลี้ยงดีเนาะ
เลี้ยง เขาเลี้ยงดี
โอ้ นี่ข้าวเขาก็มี ข้าวเหนียวเขาก็มีเนาะ
มีไม้กันสั่นพร้อมเวลาตอนนั้น
ไม้กันสั่น เอาไม้กันสั่นมาเนี่ย โอ้ย เช้ากินข้าวบ่มีหยังเนาะ เอาของไปนำก่อน โอ้ย ข้าวบ่ กินข้าวก็บ่มีหยัง เอา เอ้ย กินข้าวยามเช้า เพิ่นกินข้าวยามเช้า เอา กินข้าวยามเช้า เอา เออ ครับ ผมสนับสนุนซ้ำนี่แหละครับ ผมบ่มีหยังสนับสนุนหลายหรอกครับ เออ ดิ โอ้ ครับ
เอาแต่มาบ้านถือแล้วมันเฮียแตกละบ้าน
เออเนาะ โอ้ย เหงื่อแตกเลยเนาะ
มา
เฮ็ดงานแต่เช้า เอามนตการมาเด้อ ลิ้นให้มนตการแน่ เออ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เออ
กำลังหิวพอดี เดี๋ยวพี่น้องมากินปิ้งไก่นำกันเด้อ
จ้า
นี่
เอิ้นน้องลาเฮามากินแน่พุ่น
เอิ้นน้องลา เอามนตการกามากินข้าว โอ้ คือเอิ้น คือนั่นแน่นอน เออ มาเด้อ กินข้าว กินข้าว มา มา มา
เอามาเด้อ กินข้าว
เออ เออ แม่เฒ่ามาเด้อ จังซี่ติ อันนี้
จะด้วยเด้อ จะด้วยง่วง
เอา ในการสนับสนุนจากพี่สมุทรนะครับ อันนี้นะครับ พี่สมุทร
โอ้ย แก้ว
เพื่อนนี่
แก้วพี่
โอ้ย เพิ่นหาแก้วติ ในแก้วเพิ่น
อันนี้
เปิดรักไปได้หนึ่งสองคนกุมุบกุมุบกันนะ
อ๋อนั่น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 ตินั่นติ
รอ
โอ้โอ้โอ้เอาจริงติ
เอาจริง
เอาจริงติ โอ้ยใสเนาะ
สุดยอดเลย
ใสเนาะ
สนับสนุนโดย
นั่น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 เอาเพิ่นเอา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
กันดิ
แซ่บหลาย
โอ้ยเอาไปให้กันติดิ
กินน้ำกันข้าวเหนียวเด้อ
อายะอายะ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
กินน้ำกัน
กินน้ำกัน
เอาให้ตา
อ้าวกินข้าวกินข้าวพี่เอ้ยพี่เอ้ยกินข้าวก่อน
นี่ของตาเซ
โอ้
ของตาเซของตาเซ
ส่งสินค้าขึ้นแล้วนี่
ของตาเซนั่นเนี่ย
ผู้ใด
หยอดมาหยอดตาเซ
ใส่มาจากไม้หน่อยจะ
ผู้ใดแน่ผู้ใดแน่โอ้
เอาหยอดตาเซ
เอาเขาไหว้ตาเซ่ก่อน
ถวายตาเซ
อ๋อ
ทีนี้ก็ลูกศิษย์ก็จะรับเศษตาเซ
เพิ่น
รับเศษ
เอาเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะรักเฮ็ดหยัง
รับเศษตาเซ
คือมือเพิ่นสั่นแท้
คือมีคุณภาพ
มือเพิ่น
เติมอันนี้ เติมทานเติมทาน
<laughs>
ทานในการสั้นหน่อยไหม
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เจ๊ตัง
อาจารย์หนวดที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันให้ เพิ่นบอกว่าให้ขายเหล้าเอ้ยให้ขายเขาในเหล้ามาซื้อเลย 0550กับ3883ก็ออก05ของเพิ่นอีหลีค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า ขอกักไว้ก่อนจะปล่อยวันที่12ว่าซั่น
อ๋อยังบ่ปล่อย
แต่ว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อนนะคะ
อุตส่าห์ไปถามนี่ยังบ่ปล่อยติให้เลขวิ่งเลขหยัง
รอพร้อมกันทั่วประเทศ
อ๋อเราพร้อมกันอาจารย์นวด
วันที่12จ้ะแต่ว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อนสำหรับสายวิ่งสายรูด
เอาคนสุรินทร์ทีวีเดี๋ยวแป๊บหนึงเดี๋ยวแป๊บหนึงคอยถาม
วิ่งหนึ่งบนวิ่งแปดเพิ่นให้มา
ล่างวิ่งหนึ่ง
จ้าบนวิ่ง
บนวิ่งแปด
จากของอาจารย์หนวด
โอ้ปะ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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพากันเข้าห่มเนี่ยเออ
โอ้
อู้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 อันนี้มักสบายเด้หมูนี่หมูนี่มักสบายครับโอ้โหแค่ก็มีนะครับโอ้อันนี้ความอนุเคราะห์มาจากคนสุรินทร์ทีวีบ่นี่นะที่โอ้ช่องไงช่องไงโอ้สวัสดีเดี๋ยวสวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวช่องหน่อยๆด้วยครับ
คนสุรินทร์ทีวีนะครับ คนที่กำลังบูมมาอลังการครับตอนนี้นะครับโอ้ยหลายคนก็อยากจะรู้ว่าคนสุรินทร์ทีวี
ให้เลขก็ไดเป็นบอ
ให้เลขตัวไหน
17ครับ17
เห็นบอกว่า 17 17 นะครับคนสุรินทร์ทีวีให้ 17 นะผู้ใดที่ถามบ่ต้องถามเลยครับ
ต้องถามบอกแล้ว
บ่ต้องถามบอกแล้วครับ เพราะว่าให้ 17 นะครับ 17 นะ
17
นี่นะครับอ่ะ
ครับขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับพี่สมุทรนะครับช่วงนี้นะครับเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็รู้สึกว่ากลับตี 1ตี 2ครับ เมื่อคืนกลับตี 1ตี 2ตื่นมากันแต่เช้านะครับ ตื่นมาตี 5นะครับ ออกจากบ้านตี 5นะครับ ออกจากบ้านตี 5นะครับพี่สมุทรนะครับ
วันนี้เขาขยันเป็นพิเศษนะ
แก แก
เขาขยันเป็นพิเศษเลยเนี่ย
นะ
ขยันเป็นพิเศษวันเนี้ย
วันนี้ปกติไม่ค่อยถ่ายนะครับ ไม่ค่อยถ่าย วันนี้ถ่ายสักหน่อยนะครับอ่ะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับหลาย ๆ คนนะวันนี้นะเป็นพิเศษแล้วนะครับ ขอบคุณกับการติดตาม ขอบคุณกับการกด Subscribe ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่การให้กำลังใจคอมเมนต์ทุกทุกค่ะ
ด้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ อาจจะพูดมากไปนิดนึง ฟังทันหรือไม่ทันก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าแอดประวัติเป็นคนพูดแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบแอดประวัตินะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ใครที่ไม่ชื่นชอบก็ต้องขออภัยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดตามนะครับ เพื่อที่จะได้เลขเด็ดกันนะครับ วันนี้ช่วงเช้าที่หลักกิโล เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวแอดประวัติจะไลฟ์หรือว่าจะทำคลิปส่งให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับ สามารถที่กดติดตามนะครับทางช่อง ไม่ว่าจะเพจ Facebook นะครับ เช่นเพจนะครับ ก็จะมีเพจของปู่คำแสนสุมังคโล เพจของปู่คำแสนสุมังคโล และอีกเพจหนึ่งก็คือเพจคุณประวัติทีวีที่ท่านได้รับชมอยู่ตอนนี้คือเพจของคุณประวัติทีวี แล้วก็เพจ Pnewssurin Thailand นะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีช่อง YouTube Pnewssurin Thailand ก็สามารถที่จะกดติดตาม สามารถที่กดกระดิ่งติดตามกันได้เลยครับผม นะครับ ขอกราบคำอำลาสวัสดีครับ